สวัสดีครับพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับทุกคนเคยสงสัยไหมครับผมว่าถ้าเราปลูกมันสำปะหลังเราควรใส่ปุ๋ยเคมีรองพื้นก่อนปลูกไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องนี้กันครับ แต่ว่าการตอบคำถามในครั้งนี้นะครับผมพี่โตจะแยกตอบออกมาเป็นสองแบบนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มตอบในแบบที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับผมแบบที่หนึ่งเนี่ยการใส่ปุ๋ยเคมีรองพื้นก่อนปลูกเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำนะครับผมหรือว่าไม่ควรใส่เพราะว่ามันสำปะหลังเขาจะยังไม่ได้กินธาตุอาหารที่เราใส่ลงไปนะครับผมเขาจะได้กินธาตุอาหาร ก็ต่อเมื่อมันสำปะหลังมีรากหาอาหารแล้วนะครับผมแล้วในช่วงนั้นนะครับผมก็จะเกิดการสูญเสียธาตุอาหารนะครับผมสำปะหลังอ่ะเขาจะดูดกินธาตุอาหารได้เต็มที่ก็ตอนที่มันสำปะหลังมีอายุได้สี่สิบห้าวันขึ้นไปนะครับผม ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็กินได้นะครับผมแต่ว่าเขาจะดูดกินได้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผม ถ้าสี่สิบห้าวันขึ้นไปเนี่ย รากเขาจะแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์แล้วก็จะดูดกินได้เต็มที่นะครับผมพอมันดูดกินได้น้อยเนี่ยมันก็จะทำให้ไม่คุ้มค่าเงินไม่คุ้มค่าปุ๋ยที่เราใส่ลงไปนะครับผมเพราะว่าบางส่วนเนี่ยมันก็จะระเหิดระเหยหายไปนะครับผมโดยเฉพาะธาตุไนโตรเจนเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ สูญเสียได้ง่ายตอบในข้อที่สองกันบ้างนะครับผมข้อที่สองเนี่ยเราจะตอบแบบเชิงประสบการณ์ซึ่งเป็นประสบการณ์ของพี่โตเองนะครับผมถ้าตอบในเชิงประสบการณ์เนี่ยพี่โตตอบได้เลยว่า
แล้วเรามานะครับ
เราควรใส่ปุ๋ยเคมีรองพื้นก่อนปลูกดีที่สุดนะครับผมเพราะว่า มันจะเห็นผลค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับผมยิ่งถ้าเรามีแปลงมันสำปะหลังสองแปลงติดกันเนี่ยแล้วอีกแปลงหนึ่งใส่อีกแปลงหนึ่งไม่ได้ใส่เนี่ย จะสังเกตว่าแปลงที่ใส่ปุ๋ยเคมีรองพื้นก่อนปลูกเนี่ยมันเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ งามฝ่าแปลงที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีรองพื้นก่อนปลูกนะครับผมมันจะเห็นค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับผมทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับผมเป็นเพราะว่า มันสำปะหลังของเราจะเริ่มดูดกินธาตุอาหารทันทีที่มีรากหาอาหารนะครับผม ถ้าปุ๋ยเม็ดที่เราใส่ลงไป มันไปอยู่ตรงบริเวณโคนมันสำปะหลังหรือตรงบริเวณรากหาอาหาร มันสำปะหลังของเราก็จะสามารถดูดกินได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องแทงรากไหลเพื่อหาอาหารไปไกลนะครับผมเรียกว่าเจอปุ๊บกินปั๊บงามเร็วโตไวฝ่านั่นเองนะครับผมทุกคนอย่าลืมนะครับผมว่าการใส่ปุ๋ยเคมีรองพื้นก่อนปลูกในไร่มันสำปะหลังของเราเนี่ยเราใช้วิธีการหว่านเพราะฉะนั้นเม็ดปุ๋ยหรือว่าธาตุอาหาร มันจะกระจายเต็มพื้นที่โอกาสที่เม็ดปุ๋ยเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงโคนมันสำปะหลังหรือว่าอยู่ตรงรากมันสำปะหลังเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นเมื่อมันสำปะหลังออกรากหาอาหารมาเจอปุ๋ยหรือเจอธาตุอาหารเขาก็จะดูดกินธาตุอาหารนั้นทันทีเลยนะครับผมแน่นอนนะครับผมว่าปุ๋ยเคมีที่เราใส่ลงไปเขาอาจจะกินได้ไม่ทั้งหมดหรือว่ากินไม่ทันนะครับผมเพราะว่ามันจะต้องเกิดการระเหิดระเหยหรือว่าสูญเสียไปกับอากาศอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า อย่างน้อยยังไงก็ได้กินนะครับผมยังไงช่วงแรกเนี่ยก็ได้กินอยู่แล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวหลังสี่สิบห้าวันขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องใส่อีกใส่อีกครั้งหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันสำปะหลังก็ได้กินไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวหลังสี่สิบห้าวันเนี่ย เราเราใส่อีกเขาก็จะได้กินอีกนะครับซึ่งช่วงระยะเวลาใส่ปุ๋ยนะครับผมที่ ที่เรากำหนดไว้เนี่ยเราก็จะใส่อยู่ที่ประมาณ ช่วงแรกกับช่วงที่สองเนี่ยเราจะใส่อยู่ที่สี่ สี่สิบห้าวันขึ้นไปถึง ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับผม ก็แต่ว่าก่อนก่อนที่จะถึงสี่สิบห้าวันเนี่ยมันสำปะหลังเนี่ยเขาก็จะได้กินปุ๋ย เคมีรองพื้นที่เราใส่ไปก่อนแล้วช่วงหนึ่งนะครับผมมันก็เลยทำให้มันเนี่ยมันงามฝ่าที่เราจะรอไปใส่หลังสี่สิบห้าวันนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าช่วงนั้นอ่ะ ธาตุอาหารในดินอ่ะมันมีน้อยแล้วมันไม่พอที่จะดูดกินในช่วงแรกเนี่ยมันมันอาจจะไม่โตไม่งามก็มาถึงขั้นตอนการ
ทีนี้เราได้นะครับ
หว่านปุ๋ยเคมีรองพื้นกันบ้างนะครับผมว่า ขั้นตอนการหว่านเนี่ยเราจะหว่านแบบไหนเพื่อให้มันถูกต้องนะครับผมเพราะว่าถ้าเราหว่านผิดวิธีเนี่ยโอกาสที่เราจะสูญเสียปุ๋ยไปโดยเปล่าประโยชน์เนี่ยมันก็มีสูงนะครับผมซึ่งการหว่านที่ดีที่สุดนะครับผมเราควรหว่านช่วงก่อนที่จะยกร่องนะครับผมก่อนที่จะยกร่องแล้วก็ก่อนปลูกเนี่ยอันนี้จะดีที่สุดนะครับผม ทุกคนอย่าหว่านปุ๋ยตั้งแต่ในขณะที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไถที่นะครับผมหรือว่ายังไม่ได้เตรียมดินเนี่ยอย่าหว่านปุ๋ยเคมีรองพื้นตอนนั้นนะครับผมซึ่งพี่โตก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าจะมีเพื่อนๆเกษตรกรเนี่ยเคยทำแบบนี้ไหมก็คือ พื้นดินเนี่ยยังไม่ได้ถูกไถเลยนะครับผมแต่ว่าหว่านปุ๋ยไปก่อนหว่านหว่านหว่านปุ๋ยรองพื้นไปก่อนแล้วถึงทำการไถไถบุกเบิกพอไถบุกเบิกเสร็จปุ๊บ ก็ทำการแปรพอแปรเสร็จถึงจะมายกร่องปลูกมันถ้าทำแบบนี้ถือว่าผิดวิธีนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้ปุ๋ยเนี่ยเกิดการสูญเสียแล้วก็ระเหิดระเหยหายไปนะครับผมช่วงระหว่างการไถเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะสูญเสียไปค่อนข้างที่เยอะจะเหลือให้พืชกินเนี่ยมันจะน้อยนะครับเพราะว่าทุกคนลองคิดดูนะครับผมว่าถ้าเราหว่านตั้งแต่ยังไม่ได้ไถที่เลยเนี่ยยังเป็นพื้นที่เปล่าๆแล้วเราหว่านไปเนี่ยแล้วเราแล้วเราก็เพิ่งจะมาไถที่รอบแรกเนี่ย ระยะเวลาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไถปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องตากดินไว้ก่อนนะครับผมก็คือวิธีการไถที่ที่ดีที่สุดเนี่ยเราจะต้องตากดินไว้ก่อน อย่างน้อยสัก ห้าถึงเจ็ด วันนะครับผมหรือจะให้ดีเนี่ยบางคนถ้าเขาไม่รีบนะเขาก็จะไว้สักสิบห้าวันหรือเป็นเดือนไปเลยนะครับตากดินเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากนะครับผมก็คือว่า มันจะเป็นการฆ่าหญ้าเก่าในพื้นที่ไหนที่มีหญ้านะครับผมก็จะมันก็จะฆ่าหญ้าเก่าเนี่ยให้มันแห้งตายไปบางส่วนนะครับผมแล้วก็อีกประโยชน์อีกอย่างนึงก็คือเป็นการฆ่าหนอนฆ่าแมลงที่อยู่ในดินนะครับผมที่ว่ามันจะเป็นศัตรูของมันสำปะหลังของเรานะครับแล้วถึงจะมาถึงขั้นตอนการยกร่องนะครับผมซึ่งขั้นตอนการตั้งแต่ไถบุกเบิกขั้นตอนตั้งแต่การไถแปรนะครับผมฝ่าจะถึงยกร่องเนี่ยมันใช้ ระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะนานทีเดียวนะครับผมซึ่งระยะเวลาตรงนี้นะครับผมถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีรองพื้นไปเนี่ยมันจะเกิดการสูญเสียแล้วก็ระเหิดระเหยหายไป ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวพี่โตย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมการใส่ปุ๋ยเคมีรองพื้นที่ดีที่สุดก็คือเราควรหว่าน ในช่วง ก่อนยกร่องปลูกมันสำปะหลังอันนั้นจะดีที่สุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ